บทที่ 31 หยาตกใจแทบแย่ รีบรับตลับแป้งมาโดยเร็ว ไม่กล้าสบตาเพราะไม่รู้ชัดว่าเขาจะจับได้หรือเปล่า ส่วนไทยรีบเดินไปหลบอีกมุม ซ่อนยิ้มไว้อย่างละอาเมื่อเห็นกำไลเติมแป้งให้หยาใหญ่ ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเป็นหล่อน คุณจิรชยาลูกสาวเถ้าแก่ฮง ดอกแก้วกับกอกล้วยเองก็สงสัย สองคนปรึกษาหารือกันใหญ่ จากประสบการณ์การเป็นดาราของฉัน ฉันว่าอีสองตัวนี่ดูแปลกๆนะเจ้ เจ้ก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ กอกล้วยสนับสนุน ดูตั้งแต่การเมคอัพใช้ไม่ได้เลยค่ะ ดูหนาๆโบ๊ะๆไม่เนียนเอาซะเลย และอีกอย่างยายตัวฝรั่งก็ดั้งหลบในซะขนาดนั้น ตรงกันข้ามกับยายนิโก ดั้งมันโด่งเหมือนเพิ่งไปไบโอคลินิกมาหมาดๆ และอีกอย่างคำด่าของมันโดนใจฉันพิลึก ดอกแก้วพึมพำเบาๆ มันด่าว่ายังไงคะ มันหาว่าฉันไม่ดัง มันรู้จักแต่ดาราฮอลลีวูด กอกล้วยทำท่านึก เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เจ๊ขอนึกก่อน คำด่าประมาณนี้ใครนะ ใครด่าน้องดอก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ๋อ นึกออกแล้ว ยายคุณหยา ใช่ ต้องเป็นยายคุณหยากับสุนัขรับใช้ของมันแน่ๆ ดอกแก้วกับกอกล้วยมองหน้ากัน เราต้องพิสูจน์หาความจริงให้ได้ แล้วทั้งสองคนก็รีบฉุดมือกันเดินไปหาไทยที่นั่งอยู่กับหยาและกำไลที่ร้านของน้ำอ้อย ไทยนั่งมองหน้าหยาแล้วก็ถามอย่างยั่วๆ เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนไหมครับมิส ไม่เคยค่ะ แต่ผมว่าเคยนะ ไทยยังไม่หยุดแหย่ทำเอาหยาเสียงดังจนลืมตัว ไม่เคย ไทยหัวเราะเบาๆ แม่ เวลาคุณเสียงดังนี่พูดไทยชัดเชียว สรุปว่าเราไม่เคยรู้จักกัน ใช่ หยานั่งหน้าตูม ไทยนั่งยิ้มแกล้งยั่วหยาต่อ เอาล่ะ ไม่รู้จักก็ไม่รู้จัก เพราะคนที่ผมรู้จักเนี่ย สวยก็ไม่สวย นิสัยก็ไม่ดี หยาค้อนควับจ้องไทย ชายหนุ่มหัวเราะขำใหญ่ ตรงกันข้ามกับคุณเลยใช่ไหม คุณทั้งสวยแล้วก็นิสัยดีดูท่าทางดี อย่างน้อยก็คงดีกว่า หยานั่งหน้าหงิก รู้แน่ชัดว่าเขากำลังยั่ว แต่แล้วจู่ๆดอกแก้วก็จูงมือกอกล้วยเข้ามานั่งด้วยหน้าตาเฉย คุยอะไรกันอยู่คะ ก็เรื่อยเปื่อยครับ แล้วไทยก็เฉยไฉมาถามหยา เออลืมไปคุณชื่ออะไรครับมิส หยาดอลลี่ หยาเกือบหลุด ดีที่นึกได้ทัน แล้วนี่ก็พิชชี่ค่ะ กำไลแนะนำตัวเอง ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ไทยกล่าวยิ้มยิ้ม และดอกแก้วก็พลอยยิ้มไปด้วย ยินดีด้วยคนค่ะ ไหนไหนมิสดอลลี่ก็มาถึงเมืองไทยทั้งที ถ้าอย่างนั้นต้องรับประทานอาหารไทยเยอะๆนะคะ เจ๊อ้อยตำมั่วสถานโลกันเผ็ดๆ น้ำตกซกเล็ก กุ้งเต้น ลาบเลือด ด่วน ได้ค่ะ น้ำอ้อยตอบ หยากับกำไลมองหน้ากัน พอเห็นดอกแก้วกับกอกล้วยแอบยิ้มให้ก็พอจะเดาออก กอกล้วยยังไม่หยุดแค่นั้น หันไปสั่งยายแม้น ยายแม้น ทำหมากเป็นคำๆมาเสิร์ฟด้วยนะจ๊ะ ฝรั่งที่ไหนเขาจะกินหมากเป็น ยายแม้นแย้ง แล้วกอกล้วยก็สวน ฉันสั่งให้ทำมาก็ทำมาสิ ไม่อยากได้เหรอเงินน่ะ ยายแม้นบ่นอุบอิบ แต่ก็ลงมือทำโดยดี พอน้ำอ้อยยกอาหารมาเสิร์ฟ ดอกแก้วก็เลื่อนไปไว้ตรงหน้าหยา ทานให้หมดนะคะ เดี๋ยวพวกเราเสียใจแย่ ไหนๆมิสดอลลี่กับมิสพิชชี่ก็อุตส่าห์หอบสังขาร เอ้ย อุตส่าห์มาเที่ยวเมืองไทย กำไลแอบสะกิดหยาแล้วยิ้มเพ ของชอบมากๆ เดี๋ยวพิชซี่จะทานให้หมดเลยค่ะ ไทยมองหยาอย่างเห็นใจแล้วก็รีบบอก มิสดอลลี่ไม่เคยกินของพวกนี้ ในฐานะเจ้าบ้าน คุณดอกแก้วทานด้วยกันสิครับ ดอกแก้วอ้าปากหวอ จำเป็นฝืนทนกินลาบเลือด กุ้งเต้นจนหมด และดอกแก้วกับกอกล้วยก็แย่งกันเข้าห้องน้ำแบบจู๊ดๆ หยากับกำไลเลี่ยงมาคุยกันอีกมุม กำไลหัวเราะคิกคักชอบใจ สมน้ำหน้าสองคนนั้นนะคะคุณหยา ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว อย่าเพิ่งประมาทแล้วกัน ฉันว่าสองคนนั้นคงไม่ยอมวางมือง่ายๆหรอก อย่าทำอะไรให้เขาจับได้ รู้ไหม กำไลรีบรับคำ รู้ค่ะ แล้วก็จริงอย่างที่หยาคาด ดอกแก้วกับกอกล้วยไม่ลามือแน่ๆที่จะฉีกหน้ากากหยา ฝ่ายมุกดา เด็กสาวมาทวงสัญญาให้หนึ่งพาไปหาเฮียต้งที่สำนักนางโลม พออาหมวยเดินเข้าไป ผู้ชายที่มีหน้าที่เป็นผู้คุมก็เดินมาหา มองด้วยสายตาลมเลีย โอ้โห ตัวใหม่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะน้องสาว ทำไมพี่ไม่เคยเห็น เห็นแม่แกสิ มุกดาปากกล้าไม่กลัวใครตามเคย เฮ้ย ทำไมพูดจาแมวๆอย่างนี้วะ มันปราดเข้ามาทำท่าจะลวนลาม มุกดาเบี่ยงตัวหลบร้องลั่น อย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันมาหาเตี่ย แถวนี้ไม่มีเตี่ยหรอกจ้ะ มีแต่เสี่ย สนใจสักคนไหมพี่จะหาให้ มันเข้ามาจับแก้มมุกดาหน้าตาเฉย และอาหมวยก็ถีบเปี้ยงเข้าให้ หนึ่งที่ตามมาทีหลังเข้าไปช่วยรุมอีกแรง จึงเกิดมหกรรมชัดกันนัวเนีย สาวสวยคู่กรณีของมุกดาเป็นฝ่ายเข้ามาห้ามและบอก อย่าทำอะไรเด็กมันเลยนะพี่ ฉันขอร้องน้องฉันเอง แล้วหล่อนก็หันมาบอกมุกดา รีบพาเพื่อนเธอกลับไปซะ เรื่องเฮียต้ง ฉันจะบอกให้เขากลับไปเอง มุกดายืนเฉยมองผู้หญิงคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าอย่างเกลียดชัง จนหล่อนต้องตะคอก ไปสิ อยากให้เพื่อนเธอกินยำตีนจนตายหรือไง มุกดาจึงรีบประคองหนึ่งที่หน้าแตกยับเยินเดินออกไปทำแผลให้ที่บ้านด้วยความห่วงใย หนึ่งมองดูมุกดาด้วยสายตาซาบซึ้ง ดอกแก้วที่ถูกจับไปนอนในโฮมสเตย์บ้านทองก้อนกลับผุดลุกผุดนั่งนอนไม่หลับจนกอกล้วยต้องเอ่ยปากถาม เหงาเศร้าเปล่าเปลี่ยวหรอคะน้องดอกนอนดิ้นไปมาอยู่ได้ ดอกแก้วลุกขึ้นมาจะให้ฉันหลับได้ยังไงตั้งใจจะมานอนบ้านคุณไทยแท้ๆดันถูกจับยัดให้มานอนบ้านทองก้อนบ้านทับทิมอะไรเนี่ย กอแก้วผุดลุกขึ้นมาบ้างอดทนค่ะอดทนอีก 2-3 วันก็กลับกรุงเทพแล้ว แต่ฉันไม่อยากกลับแบบมือเปล่าเลยนะเจ้เข้าใจไหม ฉันต้องได้อะไรกลับไปบ้างอย่างน้อยฉันก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วยายฝรั่งดองสองตัวนี่มันเป็นใคร ดาราสาวคำรามอยู่ในลำคอ แล้วจะทำยังไงล่ะคะเราก็มีกันแค่สองคนแค่นี้ ถ้าจำเป็นจริงๆฉันคงต้องมีตัวช่วยเพียงแต่ฉันต้องมั่นใจก่อนว่ายายนิโกนั่นเป็นยายหยาจริงๆดอกแก้วฮึดฮัดก่อนจะล้มตัวลงนอนอย่างไม่สบอารมณ์ ดึกมากแล้วแต่ไทยนอนไม่หลับ ชายหนุ่มคิดไปถึงหยาแล้วก็ได้แต่ถามตัวเองอย่างขำว่าคุณหยาจะเล่นอะไรอีก เมื่อตอนหัวค่ำหล่อนเป็นคนขอไปพักผ่อนโฮมสเตย์ที่กระต๊อบของยายแม้น และเขาก็ไม่คิดจะห้าม ในฐานะดูเหมือนจะมียายแม้นคนเดียวที่พอจะถูกชะตากับหล่อนอยู่บ้าง แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูกสาวเถ้าแก่ฮงจะกินอยู่นอนหลับอย่างไร ด้วยความเป็นห่วงไทยจุดตะเกียงเจ้าพายุเดินออกมาหาหน้าบ้านแล้วก็เห็นผู้เป็นพ่อนั่งรับลมเล่น ดึกๆป่านนี้จะไปไหนวะไทย เดินเล่นแถวนี้หน่อยครับพ่อ ไทยตอบเลี่ยงๆและพ่อก็หัวเราะขำ อารมณ์ไหนวะจู่ๆอยากเดินเล่น เออจะไปไหนก็ไปอย่ากลับดึกแล้วกัน ไทยรับปากผู้เป็นพ่อแล้วก็เดินถือตะเกียงออกมา มุ่งหน้าไปยังบ้านยายแม้น ในกระต๊อบกำไลนอนหลับไม่รู้เรื่องหยาจึงถอดแว่นออกแล้วมานอนเล่นที่นอกชานกับยายแม้น นอนได้ไหมคะคุณที่มันคับแคบหน่อย สบายอยู่แล้วจะยายเย็นดีออก หยาตอบอย่างจริงใจมองยายแม้นด้วยสายตารักใคร่ ยายจะจำได้ไหมเนาะว่าเคยเลี้ยงข้าวหล่อนกับเป็นไทยเมื่อครั้งกระโน้นแกคงไม่รู้หรอกจึงชวนหยาคุยไปว่า ถ้าคุณอยากไปเดินเล่นที่ริมน้ำก็ได้นะ เดินออกไปหน่อยเดียวก็เจอ ไม่เอานอนคุยกับยายดีกว่า ยายแม้มองหยาอย่างเอ็นดูนึกคุ้นหน้านิโกคนนี้พิลึก คุณมาอยู่เมืองไทยนานแล้วเหรอพูดไทยชัดเชียว หยาหัวเราะคิก ก็ฉันเป็นคนไทยนี่ยายทำไมจะพูดไทยไม่ได้ ยายแม้มองหยาไปทั้งตัวอย่างแปลกใจ คุณเป็นคนไทยแล้วทำไมตัวดำปิ๊ดปี อันนี้ไม่บอกหลอกให้งง หยาส่งยิ้มให้ยายอีกที หลอกคนแก่นะบาปนะ แกว่าแล้วก็มองหน้าหยา คุณนี่มองไปมองมาคล้ายใครบางคนจัง ใครจ๊ะยาย หยาถามเร็วปรือ อยากรู้เหมือนกันว่ายายจะจำได้ไหม แต่ยายแม้นกลับส่ายหน้า ไม่รู้ คิดไม่ออก แต่ไม่รู้ละ ยายถูกชะตากับคุณจัง หยายิ้มเศร้าๆ หรอ ฉันนึกว่ามีแต่คนเกลียดฉันซะอีก พูดอะไรอย่างนั้น คุณไปทำอะไรให้ใครเขาจะเกลียด ยังไม่ทันที่หยาจะบอก ก็มีเสียงคนเดินเข้ามา ยายแม้นถามเสียงดัง ใครน่ะ ไทชูตะเกียงในมือขึ้น แล้วก็โผล่หน้าเข้ามา ฉันเองจะยาย หยารีบลนลานคว้าแว่นดำมาสวมใส่หน้าตาเฉย ทั้งๆที่มืดตื้อ อ้าวพ่อไทนี่เอง มาทำไมสักดึกดื่น นี่ไม่ใช่วันประเพณีใส่กระจาดนะ อะไรจ๊ะยายประเพณีใส่กระจาด หยาถามอย่างสนใจ อายเหมือนกันที่เป็นคนที่นี่แท้ๆ กลับไม่รู้ประเพณีอะไรเลย ยายแม้นยิ้มเอ็นดูแล้วบอก ก็ประเพณีที่ชาวบ้านจะพากันทำขนม แล้วหนุ่มๆก็จะไปเที่ยวบ้านสาวที่ตัวเองชอบไง ใช่ไหมพ่อไท ไทหันมามองหยาแอบยิ้มขำ ก็งั้นมั้งยาย แล้วนี่มาหายายทำไมดึกดื่น มาดูความเรียบร้อย เป็นไงมั่งยาย มีแขกมาอยู่ด้วย ดีเว้ยดี นี่กำลังจะพาไปพายเรือเล่นชมน้ำซะหน่อย ไทพาไปหน่อยสิ อะไรไม่รู้ทำให้ยายชงมิสดอลลี่ผู้นี้ให้ไท แต่ผู้มาเยือนรีบปฏิเสธ ไม่เป็นไรค่ะยาย ไปเถอะค่ะยายรับประกันได้ นายไทเขาเป็นคนดี คุณจะสนุกและปลอดภัยเมื่อไปกับเขา หยาลังเลจนไทต้องผายมือเชิญ เชิญครับมิส แว่นตาดำเขาไม่ใส่กันตอนคืนหรอก หยาค้อนควับ เขาช่างรู้ทันหล่อนซะจริง